ช่างนางวัยรุ่นหมู่4 114กับช่างวาวเอ14เบ็ดเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นไปดูช่างเบนซ์128คู่ที่7ครับช่างเบนซ์128กับเสี่ยแบงค์พิจิตรบายประดิษฐ์ท่าบัว67นะครับคู่ที่6ครับต่อไปครับช่างนางวัยรุ่นหมู่4 114กับช่างวาวเอ14นะครับเชิญครับ หลังจากนั้นครับช่างเบนซ์พิจิตร128กับเสี่ยแบงค์พิจิตรบายประดิษฐ์ท่าบัว67หลังจากนั้นคู่ที่8ครับวัยรุ่นเมืองกอก43กับช่างวาว421หลังจากนั้นคู่ที่9ครับช่างเบนซ์พิจิตร134กับเสี่ยขวัญหลังบึง65อ่ะคู่ที่6ครับพอแล้วเชิญครับ
ครับเข้าสู่สตาร์ทนะครับคู่เรือครับ ช่างนางวัยรุ่นหมู่สี่ครับ
114
ครับ ช่างวาวเอ หมายเลข14ลูกน้ำเงินครับ
มา
มาเป็นคู่ครับ ตามตารางตามโปรแกรมที่น้องท็อปประกาศไปแล้วครับ ตามตารางนะครับจะเรียนดูตารางเอาดู
เอาดูตาราง ในขณะนี้รถทั้งคู่
เอาแล้วครับกรรมการพร้อมผู้บรรยายพร้อมผู้ชมพร้อม ออกมาเลย
วันนี้เต็มวันแน่นอนครับดูซิว่าช่างหาว่าลูกหมู่สี่ในลูกแดงครั้งนี้จะสามารถชนะช่างวาวเอช่างวาวเอช่างวาวเอลูกอะไรจากช่างนางหนีช่างนางหนีช่างนางแค่นี้เสียหลักเสียเหลี่ยมพ้นไม่พ้น
ผมสายไปสายมาแต่ตั้งลำได้ว่าช่างหนังช่างหนังจะไปตีช่างหนังหนีช่างวาวจี้มาช่างวาวจี้มาแต่ว่าช่างหนังบอกว่าทางนี้หนีเข้าเส้นชัย
ครับผลการตัดสินครับแน่นอนครับช่างนางวัยรุ่นหมู่สี่ ช่างนางวัยรุ่นหมู่สี่ลูกแดงครับมาเป็นฝ่ายชนะไปครับคู่ต่อไป คู่ที่7ตามตารางการแข่งขันครับช่างเบนซ์พิจิตรครับช่างเบนซ์พิจิตร128พบกับ